สร้างสำนักฝึกวิชาจุติเซียนพิชิตอสูรคลิปนี้ JL Memory Block ขอแนะนำ Amazing Cultivation Simulator คลิปนี้มาแนะนำการสู้กับหงส์ไฟ แบบเก็บครบทุกส่วน การสู้กับหงส์ไฟ แนะนำให้ใช้ artifact ธาตุน้ำสู้ เพราะจะมีแค่ artifact ธาตุน้ำเท่านั้น ที่สามารถสร้างความเสียหายให้ดวงตาสุริยะได้ แต่ชิ้นส่วนร่างกายอื่นๆ สามารถใช้ธาตุดินและไร้ธาตุตีได้ ไม่แนะนำ artifact ธาตุไม้ธาตุไฟและธาตุโลหะ เพราะตีไม่เข้า แถมธาตุไม้เป็นการฟื้นเลือดให้หงส์ไฟด้วยซ้ำ เริ่มแรกให้เซตการป้องกันสำนักเฉพาะผู้ฝึกธาตุน้ำ ธาตุโลหะอย่าให้เข้าสู้ในช่วงแรก เน้นธาตุน้ำที่มีพลังฉีมากกว่า 600,000 ขึ้นไป ในการแทงช่วงแรก ให้ผู้ฝึกธาตุน้ำตีส่วนหงอน หรือหางไปก่อน เวลาโดนโจมตีก็ใช้เวทเสริมโล่ และคอยใช้เวทยิงพลังฉีไปเรื่อยๆ เพื่อรอให้หงส์ไฟเก็บสกัดจิตวิญญาณแห่งไฟครบ 100 แล้วหงส์ไฟจะปรากฏส่วนปีก และดวงตาสุริยะออกมา เมื่อหงส์ไฟเปลี่ยนร่าง และเกิดส่วนปีกกับดวงตาสุริยะ จังหวะนี้ให้โจมตีแบบจัดเต็ม เรียกผู้ฝึกมาสู้ให้ครบ ถ้ามีการจัดค่ายกล ก็ใช้ค่ายกลเข้าสู้ได้เลย เพราะหลังจากดวงตาสุริยะปรากฏ หงส์ไฟจะทำให้พื้นที่ในสำนักลุกเป็นไฟ อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งของที่เป็นธาตุไม้จะติดไฟ และไม่ลามไปทั้งสำนัก สิ่งของระดับต่ำๆจะไม่ก่อน โดยเฉพาะพวกยันต์ต่างๆ ดังนั้นพวกยันต์สำคัญๆ ควรเก็บติดตัวตัวละครไว้กันไหม้ หลังจากจัดการหงส์ไฟได้แล้ว มันจะกลายเป็นไข่ ดูดพลังฉีโดยรอบมาฟื้นฟู ถ้าพลังฉีถึง1 ล้าน หงส์ไฟจะเกิดใหม่ ต้องมาสู้ใหม่อีก ดังนั้นเพื่อจบการต่อสู้ ให้ใช้วิชาวันวิทมอลเทนของผู้ฝึกวิชาธาตุไม้สายผลิตอาร์ติแฟกต์ในการดูดพลังฉีจากไข่หงส์ไฟ กันหงส์ไฟคืนชีพ แล้วจึงสกัดเอาชิ้นส่วนเนื้อและขนจากไข่ของหงส์ไฟ อย่าลืมเก็บพวกชิ้นส่วนหงอนหางกระดูกและหยกด้วย เพราะพวกนี้มีอุณหภูมิสูงจะทำให้พื้นที่รอบๆลุกเป็นไฟได้ และก็ต้องมาค่อยซ่อมบ้านที่เหลือแต่ต่อ รวมไปถึงพืชต่างๆในสำนักก็จะตายไปหมดด้วย ต้องได้ปลูกใหม่ ยกเว้นพวกต้นไม้วิญญาณที่ยังรอด คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสู้กับหงส์ไฟ แนะนำให้มีผู้ฝึกวิชาที่มีพลังฉี 800,000 ขึ้นไปหลายๆคน เพราะในช่วงที่เลือดมันเหลือครึ่งเดียว การโจมตีของมันจะเล็งที่ผู้ฝึกคนเดียวจนกว่าจะตาย ดังนั้นยิ่งจบเร็วยิ่งดี เพื่อลดการสูญเสีย ควรสร้างบ้านด้วยวัตถุดิบที่ติดไฟยาก เช่น หินวิญญาณ งดการใช้ไม้ ยันต่างๆให้ใส่ติดตัวเอาไว้กันไหม้ด้วย สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากมีข้อสงสัยติชมก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ